สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชควิทยาพาณิชย์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันที่ 7 นะครับกรกฎาคม ซึ่งนั่นก็เป็นวันปันผลประจำเดือนมิถุนายน 2565 ออกนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะผมก็จะมาอัปเดตนะซึ่งที่ผมเคยบอกไว้นะครับในคลิปของการทำปันผลเนี่ยผมจะทำเป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการจำเจนะครับในเรื่องของการทำคลิปรายได้เนาะแล้วก็ทำไมถึงทำ1ปีที่ผมเคยบอกไปเป็นการเปรียบเทียบนะครับก็คือจะเปรียบเทียบที่ 1 ปีนะครับว่าที่ผ่านมาก็คือร้านผมเนี่ยนะครับมีรายได้นะครับจากการทำถูกดีเนี่ยประมาณเท่าไหร่เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ว่าที่ partner นะครับที่กำลังมองธุรกิจตัวนี้อยู่นะครับได้ตัดสินใจนะครับว่ามันควรทำดีไหมอะไรต่างๆเนาะนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารายได้ที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นของร้านผมนะครับที่มีจำนวนประชากรก็เกือบ 1,000 หลังคาเรือนแล้วก็มีคู่แข่งครับในด้านของร้านโชห่วยอยู่ในชุมชนเนี่ยก็ประมาณเกือบ10 ร้านค้าเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเยอะมากแล้วก็ล่าสุดก็จะเห็นบอกว่าจะมีโดนใจนะครับเข้ามาเปิดนะครับอยู่ใกล้ประมาณ 200-300 เมตรห่างกันออกไปนะครับก็ยอดที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่สามารถเปรียบเทียบกับยอดอื่นๆได้เลยนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับทำเลนะครับของแต่ละพื้นที่เนาะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนบางที่นะครับอาจจะได้น้อยกว่าผมหรือว่าบางที่นะครับได้มากกว่าผมอันนี้ แล้วแต่นะครับของแต่ละพื้นที่นะครับอันนี้ผมมานำเสนอนะครับในด้านของร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับของผมเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับและจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมตอนที่ท่านตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับยอดของเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมได้เพิ่มมาจากเดือนเมื่อกี้นะครับที่ผมทำไปว่ายอดตกเนาะ ยอดเดือนเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ถึง 500,000 นะครับได้ประมาณ 480,000 นะครับซึ่งหายใจจากเดือนเมษาก็ประมาณ 100,000 นิดๆเลยทีเดียวทีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเดือนนี้ 522,766 บาทอันนี้ทั้งหมด ทั้งเดือนมิถุนายนนะครับเป็นยอดขายทำไมถึงเพิ่มขึ้นมานะครับก็ในช่วงมิถุนายนเนี่ยก็มีช่วงกลางเดือนหน่อยก็มีงานศพนะครับของญาติก็ได้มีการขายสินค้านะครับ ในด้านของเครื่องครัวแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับก็คือเขาก็มาเอาตรงนี้เพื่อใช้ในงานนั่นแหละนะครับแล้วก็บัตรสวัสดิการนะครับช่วงต้นเดือนก็ถือว่าเยอะพอสมควรเฉลี่ยนะครับของทั้งเดือนเนี่ยก็เฉลี่ยก็ตกประมาณวันละหมื่นประมาณ 17,000 นะครับ ก็ได้ปันผลที่ยังไม่หัก 15% เนาะทุกคนก็ 64,338 บาท 20 สตางค์นะครับก็คิดประมาณ 12.3% กว่าๆนะครับก็เดือนนี้ก็ได้ 12% มันจะมีบางร้านได้น่าจะได้มากกว่า 12% นะยอดขาย 300,000 กว่าบาทได้ปันผล 50,000 กว่าบาทเลยทีเดียว มันผมคิดคร่าวๆดูโดยที่ไม่ได้กดเครื่องคิดเลขจริงจังนะก็ประมาณ 15% ได้นะทุกคนอันนี้ก็คือปัจจัยที่ทำให้ได้เยอะขนาดนี้ก็คือว่า ขายพวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับเยอะนะครับมันก็เลยปันผลตรงนี้กำไรมันสูงนะครับถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยกำไรมันก็ไม่เกิน5บาทนะครับอย่างเบียร์เนี่ยลังนึงก็กำไรแค่4บาทอะไรประมาณนี้นะครับถ้ายกลังน้อยนะครับแล้วก็ขายแพ็คน้อยขายเดี่ยวเยอะอะไรเงี้ยปันผลเราก็จะได้เยอะตามนะครับ เดือนนี้นะครับ TD หักไป 15% 9,756 บาทนะครับทีนี้เนี่ยปันผลที่หักแล้วนะครับ 54,581 บาท 60 สตางค์มาหักภาษีของก้อนนี้อีกนะครับก้อนปันผลนะครับ247 บาทนะครับ 0.01 สตางค์นะครับแล้วก็หักนะครับค่าถุงพลาสติกค่าเน็ตนะครับที่ผมสั่ง ถุงไปแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับรวมเป็น 2,396 บาท 80 สตางค์นะครับค่า VAT เดือนนี้นะครับ ผมประมาณการอยู่ที่ 3,000 บาทเพราะว่ายังไม่ได้มีการคีย์เข้าไปเพราะว่าวันนี้เป็นวันปันผลวันแรกตัว ภาษีซื้อขายนะครับทาง TD ยังไม่ส่งมานะครับยังไม่ส่งรายละเอียดตรงนั้นสรุปมาเพื่อจะให้เราคีย์ภาษี VAT ต่อไปเนาะผมก็เลยตีคร่าวๆไว้ที่ 3,000 บาทนะครับทุกคนนะแล้วก็ค่าผ่อนธนาคารนะครับ 9,400 นะครับมีมันจะมีอยู่คือเขาถามว่าทำไมถึงได้เสีย 9,400 เนาะ 8,800 ก็คือผมกู้ 500,000 นะที่จริงแล้วจ่าย 8,800 แต่ว่ามันจะมีเงินประกันสินเชื่อนะครับอีก600 บาทมันก็เลยบวกกันเป็น 9,400 นะครับทุกคนนะครับแล้วก็ค่าจ้างลูกจ้างเดือนนี้นะครับปกติก็คือจ้างวันละ300 บาทก็คือตกเย็นปุ๊บก็คือจ่ายเลยทีเนี้ยก็คือเดือนนี้ก็รวมเป็น 10,000 บาทนะครับทำไมเพิ่มขึ้นมา 10,000 ก็คือในช่วงที่เราไปช่วยงานศพนะครับก็ให้น้องเขาเฝ้าร้านให้อะไรต่างๆนะครับก็เลยให้พิเศษหน่อยแล้วก็วันไหนที่แบบใช้งานน้องหนักหน่อยก็จะเพิ่มพิเศษให้300 400 500แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับที่เราเห็นหน้างานนะครับ แล้วก็ ค่าไฟนะครับเดือนนี้ 4,070 บาท 92 สตางค์นะครับแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยมันเหลือ 25,466 บาท 87 สตางค์แต่เราก็ต้องแอบหักค่าแรงเราไว้ก่อนสัก10,000ละกันนะครับก็เฉลี่ยก็เอาเป็นค่าอยู่ค่ากินนะครับก็เป็นค่าเสียเวลานะครับเอาไว้แค่นี้พอ 10,000 นะครับแล้วก็เหลือเป็นเงินเก็บนะครับขออนุญาตใช้คำว่าเงินเก็บแล้วกันเนาะ 15,466 บาท 87 สตางค์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยอดนะครับ ยอดขายนะครับของร้านผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 400,000 ถึง 500,000 ยังไม่แตะ 600,000 สักทีนะครับมีสูงสุดแค่เดือน เมษายนนะครับ 580,000 นะครับก็อีกหมื่นกว่าบาทก็จะถึง 600,000 ยังไม่เคยเห็นคือบางร้านเนี่ยก็แอบแบบชื่นชมแล้วก็แอบอิจฉานิดๆก็คือไม่ได้อิจฉาแบบอิจฉาตาร้อนนะแบบอยากมีโมเมนต์แบบนั้นมีบางร้านที่มาโพสต์เนี่ยก็คือแต่ร้านก็แต่1ล้านบาทยอดขายนะครับก็หลายเดือนพอสมควรที่เขามาโชว์ในกลุ่มกันนะครับก็ยังมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างนะครับแต่ก็ด้วยเนาะด้วยชุมชนด้วยคู่แข่งอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้เราได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนก็ไม่ต่ำกว่า 400,000 ก็หลายๆเดือนที่เปิดมา 6-7 เดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 400,000 4-5 แสนประมาณนี้นะครับปันผลก็จะอยู่ 40,000 ถึง 50,000 หลังจากหักแล้วนะครับ 40,000 ถึง 50,000 บาทหลังจากหักแล้วก็อยู่ที่บ้านนอกนะครับไม่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองใหญ่นะครับอยู่ที่ชนบทก็ค่าครองชีพอะไรต่างๆมันก็คงไม่สูงเท่าอยู่ในเมืองใหญ่เนาะก็ลองพิจารณาดูครับว่าเราควร จะทำดีไหมนะครับ บางท่านเนี่ยก็คืออยู่เมืองกรุงเนาะ ที่โทรมาปรึกษาเนาะก็อยากกลับมาบ้านอยากมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีงานประจำอะไรต่างๆ ที่อยากกลับมาทำผมก็เบรกไว้ก่อนนะ ให้ศึกษาให้ดีก่อนดูในช่องผมก็ได้นะครับ ดูในช่องผมก็ได้ในอะไรต่างๆนะครับ ศึกษาคือผมทำคลิปไว้เยอะมากนะครับ ก็บอกให้เขาศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่คุณจะสละงานตรงนั้นมาว่ามันเหมาะกับคุณจริงหรือเปล่า เพราะว่าร้านถูกดีอ่ะมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ เพราะว่าคนที่ยกเลิกก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ผมพูดกลางๆนะครับ ไม่ได้แบบไม่ได้พูดแบบไม่อยากให้มาสมัครหรือว่าอะไรต่างๆนั่นก็คือเรากลางๆ คุณรับได้คุณโอเค กับอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่อยู่ในโพสต์ Facebook ก็ดีในกลุ่มก็ดี หรือว่าอะไรที่ผมพูดลงไปใน YouTube ก็ดี ซึ่งมันเป็นความจริงทั้งหมด อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเรียนรู้กับประเด็นนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถามว่าผมอาจยังเดินหน้าต่อนะ ล่าสุด QI เข้าเมื่อวันที่ 6 ก็โดนปรับไปก็ไม่ได้อะไร เพราะว่ามันก็เกิดจากความผิดพลาดอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ประมาณที่ผมสรุปไว้นั่นแหละนะครับ คลิปถ้าก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในเรื่องของ QI เข้านะครับผมก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ วันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ 2565 ในเรื่องของรายได้นะครับของการทำร้านถูกดีประจำเดือนมิถุนายน 2565 นั่นเองนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆช่องผมนะครับ และจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมตอนที่ท่านตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับ ก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับ พิมพ์คำว่าสมัครนะครับ แนะนำโดยร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะช่วยแนะนำทุกท่านนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านจนถึงการดำเนินร้านเลยทีเดียวนะครับ มีปัญหาติดขัดอะไรนะครับ อยู่ขั้นตอนไหนนะครับ ผมก็จะช่วยแนะนำท่านทุกขั้นตอนเลยนะครับ ผมก็รับรองจะไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าให้ผมคนนี้เป็นคนแนะนำท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ